ผมมีอะไรพูดนิดนึง
อะไร
เหมือนเป็นนักข่าวตอนนี้
พูดอะไรอ่ะ
อันนี้ผมให้ เป็นช่วงจริงหรือ
ไม่เอาคุณจะแฉผมไม่เอาปิดไลฟ์นะครับ
จริงหรือไม่
ได้ไหม ทุกคนได้ไหม
ได้ไหมทุกคนอยากรู้ไหม
จริงหรือไม่พวกคุณตอบได้แค่ว่าจริงหรือไม่แล้วถ้าผมตอบปุ๊บผมจะปิดไลฟ์เลย
ได้ ได้คำถามเดียวเลยเหรอ
ไม่มีคำถามเดียวผมได้ข่าวมาว่าตอนที่พวกคุณไป
โอเค
แฟนมีตที่ญี่ปุ่น หลังจากจบ benefit เสร็จ คุณก็กลับขึ้นห้อง คุณเจมส์เขาไปกินข้าวกับช่างแต่งหน้าพี่ต้องถูกไหม
ใช่ใช่
เสร็จปุ๊บกลับมาตอนดึกคุณก็อยู่ในห้องอยู่แล้ว เจมส์เข้ามาเคาะประตูแล้วพูดว่า baby baby เปิดประตูให้เขาหน่อยจริงหรือ ไม่ครับตอบ
จริงหรือไม่ครับ
ไม่เอา
3 2 1 3 2 1
3 2 1 3 2 1
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
จริงไหม
ไม่รู้
เอาจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้ปิดไลฟ์ครับผมบายเจอกันครับเจอกันครับ
ไม่จริงผมพูด
ครับ
เจอกันครับ
ว่าเอ้ย yo baby you here?
ปิด ไลฟ์ครับปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์แล้วปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ครับปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ไปเลยไปเลย
แล้วสำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับรับวันจอนะ